รถเบนซ์หลัง เปลี่ยนสาย เติมน้ำมันคอมเปลี่ยนไดเออร์นะครับ ระบบกลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ พัดลมด้านหน้าหยุด คอมยังทำงานตามปกตินะครับ ปิดแอร์ครับ เสียงเครื่องยนต์ไม่มีคอมแอร์ทำงานนะครับเสียงประมาณนี้นะเปิดแอร์ ก็เสียงคอมแอร์ที่ดังแบบเมื่อเช้านี่ลดลงปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ อ่าดีขึ้นครับดีขึ้น หลังจากเติมน้ำมันคอมเข้าไปในระบบนะฮะ แทนน้ำมันคอมที่รั่วตรงจุดสายน้ำยาแอร์ที่ข้างล่างที่เราเห็นนะ เสียงการทำงานดีขึ้นครับ เร่งเครื่องหน่อยครับ พัดลมไฟฟ้าทำงาน ตามความร้อนระบบแอร์นะครับ เติมน้ำยาแอร์ตามสเปคนะครับ คันนี้เลือกใช้น้ำยาแอร์เคลียร์นะครับมาตรฐานจากญี่ปุ่นให้ เปลี่ยนไดเออร์ใหม่นะครับ O-ring ข้อต่อแอร์ต่างๆก็เปลี่ยนให้ใหม่ สภาพตอนนี้ก็ขาวสะอาดนะครับ ความร้อนระบบแอร์อยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ ตอนนี้อยู่สองร้อยยี่สิบห้า อ่าถึงสองร้อย ห้าสิบนะพัดลมทำงาน อ่าพอสองร้อยห้าสิบพัดลมหน้าทำงาน ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ความเย็นในรถ อุณหภูมิช่วงบ่ายนะที่เราเติมน้ำยาตอนนี้ก็ สามสิบสาม สามสิบสี่ องศา ในรถเย็นได้ ห้า องศาทั้งซ้ายขวานะครับ เสียงการทำงานปกติทุกอย่างนะครับ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงานนะครับ แอร์เย็นตัดต่อปกตินะครับ รถเข้าซ่อมแอร์ตอนเลขไมล์ สามแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร แอร์เย็นตัดต่อปกตินะครับ ลงมาที่ สี่ องศา แอร์ตัดนะครับ อุณหภูมิในรถตั้งไว้ที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ระบบไฟถือว่าทำงานเป็นปกตินะฮะ วันนี้เราแก้ไขเรื่องระบบน้ำยาที่รั่วนะครับ อ่า แล้วก็ แก้ปัญหาเรื่องคอมดังนะฮะ ก็เติมน้ำมันชดเชยให้ คอมก็เงียบนะครับ เงียบ กรอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะได้ออกไปฉีดล้างทำความสะอาดให้ ปิดหัวเติมน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านโล ก็ ด้านท้ายก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ฉีดล้างทำความสะอาด แผงแอร์และหม้อน้ำให้นะครับ เริ่มดำๆออกมาแล้วครับน้ำ ไอ้ส่วนนี้ยังถือว่า ขุ่นๆแต่ฝั่งนี้สีดำเลย นะฮะ จะได้ช่วยการระบาย ขณะจอดอยู่กับที่ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ จัดการเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคสวยงามเรียบร้อย รถเสร็จเรียบร้อยนะครับรถ BENZ S สองแปดศูนย์ เปิดแอร์ครับ ปิดแอร์ หยุดโหมด เปิดแอร์ ระบบไฟปกติ คอมทำงานได้ตามคำสั่ง สวิตช์สั่งงานจากในรถแต่มีเสียงดังนะครับ ปิดแอร์ เปิดแอร์ อุณหภูมิตอนเช้าก็ยี่สิบเก้าองศา วัดอุณหภูมิในรถได้สามสิบ นะครับ คอมทำงานนะครับปิดแอร์ แรงดันน้ำยาเหลือน้อยนะฮะ น้ำยารั่วเติมมาได้สองวันนะ แรงดันเหลืออยู่ประมาณหกสิบนะฮะ จากการดูภายนอกนะครับก็ยังไม่พบ คราบ ที่สามารถจะทำให้ น้ำยารั่วหมดภายในสองวันนะฮะ แผงก็ยังแห้งนะครับ ยังไม่มีคราบ ตามข้อต่อต่างๆก็ถือว่ายังไม่ไม่มีคราบแบบรุนแรงนะฮะ เดี๋ยวลองหารั่วกันดูก่อนนะครับ หลังจากที่เราถอดแผงข้างล่างนะครับ เราก็พบคราบ น้ำมันคราบอะไรรั่วนะที่ท่อน้ำยาแอร์ ทางด้านเข้าคอมและออกคอม นะครับ ก็ สายที่ออกจากคอม เข้าแผง มีคราบน้ำมันดำๆเยอะหมดเลยนะนะ คราบน้ำมันดำๆเยอะหมดเลย นะครับ เห็นชัดๆตรงนี้แล้วนะแล้วก็คอมแอร์ก็มีหน้าสีแดงๆเนี้ย ที่ดังๆเลยนะอ่าเนี่ยคอมแอร์หน้าแดงๆโอเคครับเดี๋ยวจะให้ช่างจัดการ แก้ไขตรงนี้นะฮะ ท่อน้ำยาแอร์ สองเส้นเลยมีคราบน้ำมันชัดเจนนะครับ สายกลางนะสายกลาง สายกลางนะเราตามสายกลางมาเห็นไหมอันนี้สายกลาง เส้นนี้นะ เส้นนี้สายกลางเมื่อกี้นี้สายใหญ่นะสายใหญ่ขึ้นข้างบน นะสายใหญ่ขึ้นข้างบน นะครับอันนี้สายกลาง นะครับโอเค นะ เจอหลักๆสายน้ำยาแอร์ รั่วนะครับรั่วครับผม เช็คลูกปืนให้นะครับตัวนี้ เพราะว่าที่เจ้าของบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนคอมมานะครับ ได้ไม่นานนะได้ไม่นาน ก็ลูกปืนโอเคนะครับลูกปืนเงียบ นะครับ โอเคยังไม่มุลเล่ก็ยังไม่หลวมนะฮะ มุลเล่ก็โอเคอยู่ เงียบนะครับ ก็ เงียบเราก็ยังไม่ถอดนะครับ เพราะว่าคอมเคยเปลี่ยนมาแล้วนะฮะไม่ใช่คอมติดรถ นะครับเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนสาย เปลี่ยนไดเออร์นะฮะแล้วก็เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ให้ครับ ชุดอะไหล่ของรถเบนซ์ ที่เราถอดออกมานะฮะก็สายน้ำยาสองเส้นที่เข้าคอมออกคอม ตัวนี้หมดอายุนะฮะ รั่วตรงที่ย้ำนะครับรั่วตรงที่ย้ำ แล้วก็ไดเออร์เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนใหม่เพราะความชื้นอะไรมันเข้า นะอันนี้คือสาย สายที่เยิ้มนะฮะที่เยิ้มหมดสภาพ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จัดการทำสายให้ใหม่นะครับ เพราะว่า อะไรตรงสเปค ท้าได้เลย มันไม่มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวทำสายให้ใหม่ครับ มีก็ราคาแพง ต้องสั่ง เคยไปสั่งที่ศูนย์เบนซ์นะฮะ รอประมาณ สี่สิบห้า วัน ตอนนี้ติดโควิดด้วยนะ ไม่รู้ว่าต่างประเทศจะส่งได้ไหมอืม ชุดอะไรที่ จัดให้รถเบนซ์คันนี้นะครับ ก็ ข้อต่อของรถเบนซ์ก็เป็นท่อเหล็ก นะ เป็นท่อเหล็ก ที่เจอปัญหาบ่อยๆก็คือมันจะเชื่อมกับตัวหัว หัวสายที่ย้ำรุ่นใหม่ที่เป็นหัวอลูมิเนียม ส่วนใหญ่มันจะเชื่อมกันไม่ได้ ฉะนั้นก็ต้องมีการ นะเชื่อมแปลงเกลียวทำอะไรให้มันเรียบร้อย และต่อไปก็จะทำให้เราสามารถทำสายได้สะดวกขึ้น เพราะตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้สายแบบเทฟลอนแล้วนะ ก็จะใช้หัวย้ำแบบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับ แบบนี้ หัวข้างบนก็ เนี่ยแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ ตัวสามทาง แก้ไขเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เป็นหัว สายเก่า สายเก่าที่มีการดัดแปลงใช้ หัวแบบ ไฮดรอลิกนะ อันนี้เป็นหัวแบบไฮดรอลิกมานะครับ ก็มีการแก้ไขหัวทองเหลืองให้ นะครับ เนี่ยท่อน้ำยาต่างๆที่เสื่อมสภาพ นะครับ ออกแบบให้ใหม่ละนะ ออกแบบให้ใหม่ นี่นะฮะ นี่สายต่างๆที่เสื่อมสภาพเราออกแบบให้ใหม่ คราวนี้เราเปลี่ยนลูกยางโอลิงนะ เปลี่ยนลูกยางโอลิง ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อม เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์นะฮะ ตัวกรองน้ำยาแอร์ด้วยหนึ่ง หนึ่งลูกนะฮะ เติมน้ำมันคอมใหม่ด้วยนะฮะ ใช้น้ำมันคอม เอ็น ดี Oil แปด นะครับ เติมให้เพราะว่าเป็นคอม เดนโซ่นะฮะ คอมเดนโซ่ เซตอะไร ของรถเบนซ์คันนี้นะครับ โอเค นะฮะทำเกลียวให้ใหม่ละนะฮะ โอเคครับ ชุดข้อต่อ เข้าออกคอมแอร์นะครับ ที่เรา ดัดแปลงแก้ไขให้ใหม่ ตอนนี้เราทำสายที่มันสามารถใช้กับหัว สายน้ำยารุ่นใหม่นะฮะ ที่เป็นแบบอลูมิเนียมแล้ว แล้วก็ เปลี่ยนสายใหม่นะ เปลี่ยนสายใหม่ ทั้งสองเส้นนะครับ ทั้งสองเส้นเลย ก็เลือกใช้สายน้ำยาแอร์ แบบเทฟลอนนะครับ ต่อไปเราสามารถ ถ้ามีปัญหาเรื่องสายเราก็สามารถเปลี่ยนใช้สายรุ่นใหม่นะ คอมแอร์เช็คเรียบร้อยลูกปืนไม่ดังนะฮะ อ่า อย่าเติมน้ำมันคอมเพิ่มให้ ท่อน้ำยาแอร์นะครับที่ เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ ไดเออร์เปลี่ยนใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะประกอบไฟหน้าแล้วนะ เช็ครั่วเรียบร้อยนะไม่รั่วก็เดี๋ยวจะแว็กแล้วครับ